ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูตอนแรกนะครับก็สามารถไปดูกันได้นะครับที่ช่องของเรานะซึ่งสามารถดูได้ตามนี้เลย
แต่แค่อัพอะไร15เองถูก
จริง
เราได้เป็นร้อยอ่ะเนาะ ไอ้เหี้ยนี่เหี้ย
โกงอ่ะ
ไอ้เหี้ยมาริโอ้ย
ตีอย่างแรงบอกเลย
ตัวมัน
ตาย
ตัวมันพุ่ง
ต้อง
ตัวมันพุ่งเหี้ย
ตายหัวและด่านเหี้ยนี่
ตัวมาทำอะไรได้นะ
ตัวมันชาร์จได้อะ
มันพุ่งชาร์จ
วิ่งชาร์จอ่ะมันพุ่งชาร์จใส่
แล้วก็กระโดดได้แล้วก็มีอะไร
โอ้ ยกูเจอเปิดกูเจอมาไม่
โชคดีจัง
โอ้ยเพลงอะไรเนี่ยเฮ้ยติดปะเนี่ย
ไอ้เหี้ย กูเจอคุณพัดนี่ก็สวยดิ
ตามวะ
เฮ้ยเอาเพื่อนเรา
เออไกลอยู่ไหม ไกลจากกูอยู่
อ่ะคุณฟุกเห็นใช่ไหม
กระโดด
เออเห็นเห็นนะ
อะไรวะกระโดดหลีกเลี่ยงอะไรวะ
มันจะปาอะไรออกมามึงต้องกระโดดหลบไปได้
อ๋อ
มึงเจ็บปะเนี่ยแบบ
ไม่เจ็บไม่เจ็บ คือเหมือนมันไม่เห็นกูอะ
อะไร
เออ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่ตรงนี้
อุ้ยอยู่ใกล้เลย
อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อค้นหา item หาตังค์
รู้เรื่องครับวัยรุ่นเวลา
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ งูยักษ์ก็ภาคสาม
ลงไปใช้
ลูกไม่ใช่
ไอ้เหี้ยลางตันกูตายกูตาย ไอ้เหี้ยกระดูกหักด้วยไอ้หัวหวย
มีอะไรทำเสียไหม
ดูกลัวเลย
เรียบร้อยปีศาจฟ้ากูตายแล้ว
ไอ้เหี้ยกูขาหักไอ้เติม
ไข่แห่งอะไรนะ
รถกูขาหัก
ที่มันไข่
เฮ้ยไอ้บ้าว้าวโอ๊ย
เออ
ไม่นะ ไม่นะ
เอาชนแล้วชนแน่ กลายเป็นโกโจเลย
ไอ้ตากล้อง ตากล้องเดียวอีกแล้วตากล้อง
อะไรอ่ะ
นี่แล้วบอกมาไอ้เหี้ย
อ๋อ
กระทืบ
ผมมองแมปไม่เห็นน่ะ
ยังเบา ยัง
โคตรมืดเลยแบบอ่ะไม่ชอบเลย
ไอ้มันน่ะ
มองเหี้ยเลยไม่เห็น
ไอ้มันน่ะมันอยู่ข้างหน้าหัวนะมันอยู่ข้างหน้าหัวนะมันอยู่ข้างหน้าหัวนะมันอยู่ตรงคอมันไปแล้ว
ชาร์จแล้ว เอ้ยน้องมีท่าแล้วไหวจังวะ
นี่นั่งโตสัตว์เนี่ยสองคนเลยห้อง
เฮ้ยมัน
น่าจะใส่กันสองคนเดียว
วิ่งวิ่งวิ่ง
โหแล้วพาวิ่งถูกห้องเลย
มันตามหัวหน้ามันตามหัวหน้า
ตามหัวหน้า
ให้ไปได้
เราจะตั้งเพื่อน
ดูของสุดจูของสุด
Surprise, motherfucker.
เรียบร้อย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 เวลาก็
มันทืบไปโดนมันทืบไปโดนมันทืบไปโดน
เรียบร้อย
เพื่อนเอามาก่อน
เหลือไอ้ขี้โกงสองตัวนี้เรียบร้อย เรียบร้อยขี้โกงสองตัวนี้
ตามมาทำไมเอ้ย
ดูนี่มันเราจะไล่ใครอ่ะ
เวอร์เวอร์
ขี้โกงตัวไหนอ่ะ
ไอ้แบงก์ก็ตัวแห้งๆอยู่
อ้าวขี้โกงไอ้น็อตเนี่ยเรียบร้อยน็อต เอ้ย พี่ตัวมาแต่เลยเนี่ย มาเรียบร้อย
นี่อันมุมเลย
แม่งพุ่งชนนี่
ไอ้โดนเดียนวางแล้วมึง
เลือดเด็ดบ้าง
ตุ่ม ตุ่มตุ่ม
วิ
อ้าวที่นี่ทำไงดีทำไงดีคนนี้ทำไง
โอ้โหแล้วจะพอดีด้วย
เออนี่ใช่
ไม่เหี้ยเลยท่า
หก
เฮ้ยนาย
สี่
นายโอ้นายจะเข้าห้องทำไมเออ
คิดดีๆก่อนซื้อ
เอามาละ
อย่าเข้ามาแล้วอ่ะ
เขานั่นแหละ
เอ้ยเขาไม่มาแล้วเนี่ย เอ้ยอย่าเล่นตากล้องนะ
โอ้โหแล้วมันเป็นตัวนี้ด้วย
เอาตะกร้องก่อนเลย
ไอ้เหี้ยหลบ
ไอ้เหี้ยคนอย่างหัวหน้าแม่งเล่นกูก่อนแน่เลยเย้ย
ไอ้เหี้ยกูซื้อ skill มาผิดไอ้สัสกูซื้อ skill ลด stamina มาไอ้เหี้ยเอ้ยแต่ทำให้ตัวเองถึงขึ้นคุย
เชี่ยตัวเหี้ยอะไรวิ่งผ่านกูวะ
โอ้ยมองไม่เห็น โอ้ยไฟฉายใครอ่ะโอ้
เบื่อแบบนี้ใช่ไหมดิ
โอ้ยมืด
กูแล้วปรับภาพต่ำดิเหี้ยโคตรสว่างเลย
Run
เฮ้ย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 
เอาเยอะมา ไอ้เหี้ยไอ้มันอยู่ไหนวะ
ช่วยกูด้วยผมช่วยกูด้วย
มีงานครับ
เขาแม่งจ้องจะเล่นกู
มึงโดนมาจากไหนก่อน
โดนจากนู่น
Hello there.
เราก็ดัง
เฮ้ยหัวหน้าหยุดหัวหน้าหยุดหยุดไม่นุกเด็กไม่นุกเด็กไม่นุก
เด็กชอบเด็กชอบ
เด็กชอบเหี้ยเลยเราเด็กไม่ชอบเด็กไม่ชอบ เฮ้ยโอ้ย ไอ้หัวหน้าหยุดหัวหน้าหยุด
เด็กไม่ชอบเด็กไม่ชอบ
เด็กไม่ชอบแล้วเด็กไม่ชอบแล้ว
คนนั้น
โอ้ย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 นายหยุด
มาหาแม่
เฮ้ยบอกเยอะกันด้วย เขาไม่เอามึงหรอกเขาเอากูไอ้เหี้ย
ตะกล้องไว้เนื้อหอมพิเศษ
Hello there.
นายหยุดนายหยุดนายหยุด กูว่ากู
ไวแต่ละคน
กูว่ากู วะน่า แมวดีอย่าทำอย่างนี้อย่าทำอย่างนี้
ไอ้ เป็นเริ่มเลยไอ้สัส
โอ้ทำไมครับเนี่ยโยนจัด
เฮ้ยผีตัวนี้มันฆ่าคนยากเกิน
แล้ว
แต่มันมี wallhack เนี่ยหัวหน้าไอ้เหี้ย skill มันน่ะ
ศพใครวะเนี่ย
เฮ้ยกับโซซูเปอร์ไม่โดน
ศพพี่โต้ยอ่ะ
ไอ้สัสไอ้อะไร
กูเจอซากไอ้พัดไอ้เหี้ย
โอ้ยพี่โตโดนเล่นคนเดียวไอ้เหี้ย
รอ
ไอ้เหี้ย
กูพอใจแล้ว
ไอ้
เหลือเพียบ
ไอ้เหี้ย เล่นแต่พี่โตอ่ะ พี่โต
ไอ้เหี้ยนั่นเลยไอ้แบบเนี้ย
ไอ้เหี้ย
มัวๆแล้วกูเดินไปเจอมึงพอดี
ไอ้เหี้ยบักปอบพี่นี่
โหยังมืดเลยอ่ะ
ไม่ต้องเก็บโอ้โหแล้วกลายเป็นเกมไอ้ Dark Deception เฉยเลยไอ้เหี้ย ต้องเก็บอัญมณีอ่ะ ไอเกม
ไปหนึ่งจ้า
เฮ้ยอย่าเกมเร็วดิเราว่า
เนื้อมนุษย์อร่อยอะครับ
เฮ้ยขอเล่นหน่อยดิขอเล่นหน่อย
เฮ้ยคนนี้ก่อนขอกูเก็บ
ขอเล่นหน่อย
ต้อง300นะเว้ย
เรามาทำตกลงไปครับ
เยอะจัดเลย
อาหน้ามึงไม่ต้องฆ่ากูโอเคปะ
เออโอเค
ดิว
ดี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 
อะไรเนี่ยเฮ้ย
วิ่งออก
ต้องถ่ายไปนะ
ไม่รู้อะมันดูแบบมันดูเซียนอะ
เอากูมาแล้วไอ้เหี้ยกูมาเองมาแล้ว
แบบเดิมเลยอ่ะ
กูไม่มาแล้วไอ้เหี้ย ไอ้ของกูอยู่ไหนวะ
เชียต้องไล่เก็บ319เลยเหรอ
เออไอ้เหี้ยเมื่อกี้เก็บเป็น200ไปแล้วอ่ะ
300กว่าพี่300กว่า ช่วยกันเก็บได้พี่
เมื่อกี้กูเก็บครบแล้วว่ะไอ้เหี้ยกูไม่ได้ออกอ่ะเว้ยกูเป็นคนเก็บครบแต่กูไม่ได้ออก
กัด
ไปเลย
กัดเลยกัด
แล้วก็กู
กัดเลยกัดเลย
เฮ้ยแยกหาเอาดี
เออแยกกันนะเพราะมันมีมันปืน
กัดโดนยากแล้วโอ้ย กูกัดเลย ไอ้บ้อง ทำอะไรไว้ ไอ้บ้อง
ไอ้เหี้ย
ไอ้บ้อง
ตาย
ไอ้บ้อง งำงำเฮ้ย นี่ไงไอ้บ้อง
เหี้ย
ไอ้บ้อง
เอาแค่ของตากล้อง
ความแค้นต่อกากล้องไอ้เหี้ย ความแค้นต่อตากล้อง
กากเลยพูดเกลียดเลย แต่ไม่เป็นไรจุกไอ้พัดได้นานเลยเมื่อกี้
ความแค้นตากล้องมาแล้วความแค้นตากล้อง
เมื่อกี้ผม
ไอ้ชิ้นนี่เก่งเหรอเก่งเหรอ
ไอ้น้อง
เก่งเหรอเก่งเหรอ
จังหวะไอ้พัดจะตีพอดีเว้ยเราจะไม่โดน damage
อุ้ยหิมะ
อะไรนะบุ๊กอะไรนะบุ๊ก
ถ้าเราวิ่งทะลุผีตอนจังหวะผีมันจะฟาด
ข้อมูลอะไรเฮ้ยข้อมูลอะไร
ไม่โดน damage เมื่อกี้ผมวิ่งทะลุไอ้พัดทั้งสามหลอกไอ้พัดตีผมไม่ไม่ตีผมไม่โดน
นี่ไง นี่ไง
มาได้มาได้ดูดู
นี่ไง
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
นี่ไง
ไอ้พัดตีผมไม่โดน
อะไร
ปัดดิวปัดดิว
โอเคเดี๋ยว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 
เฮ้ยมึงอย่างเหี้ยเลย
เดี๋ยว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 
อ้าวตาหน้าคุณเป็นนะกูบอกไว้ก่อน
เดี๋ยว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  แอบทำเหี้ยอะไรล่ะแอบทำเหี้ยอะไรล่ะ นี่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 อ่อยคงเหรออ่อยคงเหรอเฮ้ย
ผม
อ่อยคงไปไหนอ่อยคง
เออ
คือทางออกอยู่ไหนอ่ะ
เก็บยังไม่หมดเก็บยังไม่หมด
มันไล่หัวหน้าอยู่หัวหน้าโดนไล่หัวหน้าโดนไล่
ไปเก็บดีกว่า
อ่อยคง
อีกอันเดียวอีกอันเดียว
แล้วเหนื่อย
อ่อยคง
น่าเบื่อมาก
อ่อยคง
โอ้ย
อ่อยคง อ่อยคง
มันเหนื่อยเนี่ยแหละผมเบื่อมาก
ไอ้กูอะไรไอ้กูอะไร
ไอ้บัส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 ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมุก
หนีมันเลย
ตอนสุดท้ายไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่มาดิเอาเหี้ยออกเอาไปไอ้เหี้ย
เอาแล้วกูล่ะ
กูอ่ะ
แล้วกูอ่ะ
เอาแล้ว
ผิดตัวเองอ่ะ
ชนะขึ้นชนะแล้วพี่ขึ้นชนะแล้ว
คืออะไรโอเคนะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับ โอเคเป็นไงบ้าง
เว้ย
เอาเก็บ
สนุกมากเลยอ่ะ
ไอ้เย้ยโอ้กูเฮ้ยความแค้นกูแม่งยังไม่จบไอ้เฮ้ย ฝีชุบฟุกแม่งเหลือตัวเดียวไอ้สัตว์เอ้ย โอเค
ไอ้เหี้ยแล้วไม่ไล่กูต่อเลยไม่ไล่กู
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยโคตรง่ายอ่ะ
โอเคก็ถ้าชอบ
เหนื่อยโคตรง่าย
ก็อย่าลืมทำตามที่ผมบอกช่วงแรก แล้วเราจะมาเจอกันใหม่ซึ่งจะเป็นคลิปอะไร แล้วเจอกัน